สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพลเนตร Lertsiriamnuaiporn ครับชื่อเล่นชื่อปันปันนะครับวันนี้จะมานำเสนองานวิจัยของปันนะครับงานวิจัยของปันมี2ช่วงนะครับช่วงแรกก็จะเป็นเผยตนส่วนที่ช่วงที่2ก็จะเป็นงานวิจัยนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มที่เผยตนก่อนนะครับเผยตนก็จะมีเป็นเรื่องงานบ้านแล้วก็วิชาที่ทำได้ดีอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างแรกก็คือวิชาที่ทำได้ดีนะครับก็จะเป็นวิชา ESL นะครับ ESL นะครับย้ำว่า ESL นะครับ เป้าหมายของวิชา ESL นะครับก็จะเป็นเรื่อง การสะกดคำให้ถูกต้องนะครับก็คือการเขียนให้ถูกต้องนะครับ โดยปัจจัยที่ทำให้เป็นวิชาที่ทำได้ดีนะครับก็จะเป็นเรื่องการอ่านหนังสือญี่ปุ่นนะครับซึ่งตัวอักษรเป็นภาษาอังกฤษนะครับทำให้นำมาเขียนได้นะครับจำได้ง่ายด้วยนะครับเพราะว่าการ์ตูนมันสนุกนะครับข้อที่2ก็คือ สิ่งวิชาที่ปรับปรุงนะครับก็วิชาที่ต้องปรับปรุงนะครับก็จะเป็นเรื่องวิชาภูมิปัญญาภาษาไทยนะครับเป้าหมายนะครับก็จะเป็นเรื่อง การ เขียนให้มีหัวนะครับก็คือเขียนตัวอักษรให้มีหัวนะครับ ก็การเขียนตัวอักษรให้มีหัวนะครับก็เรื่องนี้ก็ต้องแก้ไขเพราะว่าบางทีเขียนมีหัว บางทีก็เขียนไม่มีหัวนะครับ ก็เลยทำให้เป็นเป้าหมายวิชาที่ยังต้องปรับปรุงนะครับส่วน ตอนนี้ก็จะจบเรื่องวิชาแล้วนะครับจะต่อที่งานบ้านนะครับงานบ้านสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับถ้าสมมติเรา ทำงานบ้านเลยสักนิดหน่อยสักนิดสักนิดสักนิดหนึ่งได้นะครับก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเราทำได้ก็แบ่งเบาภาระไปสักนิดหนึ่งก็ได้ก็ดีแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมได้เรียนรู้นะครับ งานบ้านที่ทำได้ดีนะครับก็จะมี การเก็บจัดของนะครับเพราะว่าพ่อแม่ชอบชมว่า จัดได้เหมือนโรงแรมมากนะครับก็เลยเป็น งานบ้านที่ทำได้ดีนะครับส่วนงานบ้านที่ทำไม่ค่อยได้ดีนะครับก็จะเป็นการล้างจานนะครับน้ำชอบเปื้อนใส่เสื้อนะครับตอนล้างจานนะครับทำไม่ค่อยเพราะว่า ไม่ค่อยระวังนะครับก็เลยจะแก้ไขโดยการใส่ ผ้ากันเปื้อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเผยตนก็จะเสร็จประมาณนี้นะครับจะต่อที่งานวิจัยเลยนะครับ งานวิจัยก็จะเริ่มจากว่าผมสงสัยอะไรนะครับ ก็สิ่งที่ผมสงสัยก็จะเป็นฟืนไม้กับถ่านไม้เนี่ยครับมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับประมาณนี้คุณสมบัติมันแตกต่างอะไรกันอย่างไรนะครับก็เลยทำให้ผมนะครับไปสืบค้นข้อมูลมานะครับก็เลยได้ข้อความมาว่า ถ่านไม้นะครับ มันก็จะหยิบง่ายกว่าเป็นชิ้นๆนะครับ ก็ง่ายกว่าแต่ก็ไม่ได้ง่ายมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเป็นฟืนไม้นะครับ ควันนะครับ มันก็จะเยอะกว่านะครับ ความร้อนอุณหภูมินะครับ มันก็จะน้อยกว่าด้วยนะครับ ก็ถ้าสมมุติเป็นเรื่องอุณหภูมิถ้ายิ่งน้อยก็ยิ่งไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าสมมติควันเป็นควันก็ยิ่งมากนะครับ ก็ยิ่งไม่ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ จะต่อไปเลยนะครับ ก็เลยทำให้ผมไปถึงสมมติฐานนะครับ ตรงนี้ เลยนะครับ ก็คือถ้าสมมติฉันนะครับเอา ทั้งสองอย่างเนี้ยครับ ประมาณนะครับ ว่าจะเอามา ทดลองนะครับ หรือมาทดสอบคุณภาพนะครับ จะทำให้รู้ คุณสมบัติในการเป็นเชื้อเพลิงของทั้งสองอย่างก็คือฟืนไม้กับถ่านนั่นเองนะไม้นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้วยวิธีง่าย ๆด้วยนะครับ ย้ำว่าวิธีง่าย ๆนะครับ เลยนำไปสู่หัวข้อวิจัยของผมนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อวิจัยที่เขียนว่าการศึกษาการทดลองหรือทดสอบนะครับ ถ่านไม้กับฟืนไม้นะครับ ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ จะได้ รู้ถึงคุณสมบัติความเป็นเชื้อเพลิงประมาณนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆเป็นคล้ายๆสมมติฐานนะครับ แต่ก็จะแตกต่างกันหน่อยนิดเดียวนะครับ เพราะว่าจริงๆคือมันต้อง copy พวกนี้ครับ มาเขียนตรงนี้ นะครับ ก็คือนำพวก สมมติฐานข้อมูลสำคัญ ก็เพื่อข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ยครับนำมาเขียนเป็นหัวข้อวิจัยก็จะคล้ายๆกันนะครับ ถ้าเห็นได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เหลืออีกแค่หัวข้อเดียวนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อเรื่อง ว่า แหล่งข้อมูลอื่นนะครับ ที่ หามานะครับ มันแบบ ผลลัพธ์เนี่ยเป็นไงนะครับ ก็จะเริ่มจากแรกอย่างแรกเลยนะครับ ควัน นะครับ ควัน ฟืนไม้เยอะกว่านะครับ ก็จะไม่ดีเพราะว่า ควันนะครับสร้างมลพิษนะครับ ถ้าสมมติยิ่งเยอะนะครับ มันก็ยิ่งแย่นะครับ ไม่แปลกนะครับ ถ้าสมมุติเป็นเรื่องอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่ยิ่ง มากกว่านะครับ ก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำวิจัยนะครับ มันเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าสมมติอุณหภูมิยิ่งมากมันก็ยิ่งดีครับ ถ้าสมมติยิ่งน้อย อุณหภูมิน้อยก็จะมีประสิทธิภาพที่ต่ำกว่านะครับ ส่วนโอกาสเป็นมะเร็งนะครับ โอกาสเป็นมะเร็งนะครับ มันก็จะมีอยู่นะครับ เพราะว่า โดนเผาไหม้อะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีมันอุ่นๆร้อนๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเกิด การเป็นมะเร็งได้นะครับ ซึ่ง ถ่านนะครับก็มีโอกาสเป็นมะเร็งน้อยกว่านะครับฟืนไม้ก็จะมีโอกาสเป็นมากกว่านะครับ ก็คือถ่านนะครับมันทำมาก่อนนะครับ ก็ไม่น่าจะแปลกใจนะครับที่ทำมาก่อนแล้วมันจะดีกว่านะครับ เพราะว่าการออกแบบมาเนี่ยครับมันก็จะต้องทำให้ดีกว่าด้วยนะครับ ส่วนความสะดวกนี่ครับ ผมว่าทั้งสองอย่างนะครับ พอๆกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะพูดก็ถ่านก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ่านมันเป็นแท่งๆนะครับ มันเหมือนอัดแท่งเข้ามาครับ ให้แบบเล็กๆลงนะครับ มันก็จะหยิบง่ายกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก็หนักๆเหมือนกันเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงานวิจัยของปันนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ